น้องฟอร์ดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไฟทองใช่คนแก่ก็อย่างนี้แหละดีนะเรายังไม่แก่ใช่ปะเรายังเด็กไง เออเรายังเด็กยังไม่ เลข3คนอายุเลข3ขึ้นนี่คือแบบชอบคิดมากไงใช่ปะ เออ <laughs> ครับพี่กำนันแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่ภูผาครับขอบคุณครับขอบคุณดีใจสุดๆขอบคุณครับพี่ตะโกนเผือกตะโกเผือกขอบคุณครับ ใช่ เราก็ ดูแบบดูห่างๆอย่างห่วงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นไงบ้างพี่กำนันรักตลอดขอบคุณครับพี่จารุวรรณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เลยมาไลฟ์สด ก่อนออกไปข้างนอก เล่นๆขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ใช่ตอนแรกก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี้ย ใช่ไหม เราก็ ไม่ใช่ว่าอยากเผือกนะครับแต่ว่าเป็นห่วงทั้งสองคนนั่นแหละ ว่า เป็นห่วงทั้งสองคนนั่นแหละขอบคุณครับพี่ตุ๊กขอบคุณครับเราเป็นห่วงทั้งสองคน แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นห่วงแล้วไม่เป็นห่วงแล้วมันเป็นฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า ขอบคุณพี่หนิงครับมันเป็น เขาเรียกว่า ฮอร์โมนตก เรียกว่าฮอร์โมนตกรับฮอร์โมนไม่ถึงอะไรอย่างนี้แหละ โอ้ยขอบคุณครับพี่เจมี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขาเรียกว่าคนฮอร์โมนตกอะเนาะ ก็แบบนี้ น้องฟอร์ดก็ เมื่อกี้ก็คุยกันแล้วไม่มีอะไร ถามว่าเป็นห่วงมีอะไรนะเป็นห่วงไหมอ่ะไม่มีเคลียร์กันแล้วก็โอเคจบเราก็จะไม่ถามไม่ยุ่งต่อในเมื่อถ้าเคลียร์แล้วก็คือโอเคก็เลยถามว่ากลับมาเมื่อไหร่น้องกลับมาวันที่21และได้ยินน้องพูดว่าพี่แพรรี่มารับวันที่21ก็คือเราก็ชื่นใจละเราก็สบายใจแล้วอ๋อโอเค ถ้าพี่แพรรี่มารับวันที่21ก็คือจบ ใช่ไหมขาดหวานไง ขาดหวานน้ำตาลตกก็อย่างนี้แหละ เนาะ โอ้เรื่องนี้ต้องให้เขาสองคนคุยกันแล้วล่ะครับเรื่องสวมแหวนน่ะ ไม่มีครับไม่มีอะไรกันแล้วครับไม่มีอะไรกัน ฮอร์โมนตกก็อย่างนี้แหละ ฮอร์โมนตกก็อย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนครับ นอนหลับได้สบายเมื่อคืนก๊อฟยังนอนหลับเลย พี่แพรรี่โทรมาตอนเที่ยงคืนหลับไปแล้วไม่ได้คุยด้วย ตื่นเช้ามาโทรไป2 สายแกไม่รับ แต่ว่าน่าจะยุ่ง ไม่มีปัญหาละครับไม่มีอะไรสบายใจได้สบายใจได้ตอนแรกก็แอบจะไม่สบายใจเหมือนกันก็เลยต้องทักหาน้องฟอร์ดว่ามันเป็นไงมีอะไรเกิดอะไรขึ้น น้องก็บอกไม่มีอะไรกันละครับเคลียร์แล้ว แต่เราก็ไม่ถามต่อว่าเคลียร์คือยังไงเราก็เลยแค่ว่ากลับวันไหนน้องพูดว่ากลับ21พี่แพรรี่มารับโอ้ถ้าได้ยินขนาดนี้ก็อ๋อ เราไม่อยากกิน เราไม่อยากเป็นหมาหัวเน่า ไม่ใช่ว่าพูดล้อเล่นล้อเล่น ก็โอเคก็คือฮอร์โมนตกนะว่าคนมันอยู่ไกลกัน พอมันอยู่ไกลกันก็คิดถึงกันเป็นธรรมดา เดี๋ยววันที่23เจอกันนะครับเดี๋ยววันที่23รถจะไปส่งที่บ้านกอฟต้องไปทำสวยให้พี่แพรรี่แล้วก็เดี๋ยวน้องฟอร์ดก็จะอยู่ที่จันทร์ด้วย สบายใจแล้วคุณเขาครับ หมาแกโอเลี้ยงเสียใช่ โอเลี้ยงเสียด้วยใช่ครับ จะพูดว่ายังไงคนเรามันไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูนถูกไหมครับทุกคนมันมีหัวใจถึงแม้ว่า เราจะถูก การสั่งสอนหรือการเลี้ยงดูมาให้เข้มแข็งขนาดไหนก็แล้วแต่หรือจะบทเรียนมามากมายขนาดไหนก็แล้วแต่สุดท้าย ทุกคนมันก็ต้องเสียใจได้อ่ะถูกไหมครับทุกคนมันก็ต้องเสียใจเป็นอยู่แล้ว ก็เลยเป็นเรื่องที่เป็นปกติ นะครับทุกคนปกติไม่มีอะไร นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆไม่ได้มาส่งข่าวนะ แค่มาเล่าสู่กันฟังว่ามันไม่ได้มีอะไรครับสบายใจได้แล้วใช่คืนนี้ก็นอนได้เลยครับไม่มีอะไรเพราะเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่ละ18ใช่ไหมครับ19 20 21อีก3วันน้องฟอร์ดกลับมาแล้วครับ ขอบคุณครับพี่เอ๋ขอบคุณครับ ใช่กินข้าวแล้ว <laughs> กินข้าวได้แล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้กินเลย หิวข้าวมากเลยยังไปเที่ยวไหนครับป้าชื่นไม่ได้ไปครับอ๋อเดี๋ยวจะออกไปทำธุระแต่ไม่ได้ไปเที่ยวครับป้าชื่นขอกินนี่ก่อน อยู่กับน้องครับ เดี๋ยววันที่21เดี๋ยววันที่21พี่ฟอร์ดก็กลับมาแล้วครับเหมือนแมวมันไม่รักเราเลยอ่ะ ดูหน้ามันดิ ดูหน้าดิ ดูทำไมต้องหนีอะครับ พี่ตี้ เปอร์เซียผสมเมนคูนครับชื่อน้องคิตตี้แต่เป็นตัวผู้นะครับ แม่มันตั้งให้ว่าคิตตี้แต่ลูกเป็นตัวผู้วันนั้น พาคิตตี้ไปหาหมอ หมอถามว่าแมวชื่ออะไรบอกชื่อคิตตี้เขาจะลงเป็นตัวเมียโอ้ไม่ใช่ครับตัวผู้ แม่ตั้งชื่อเหมือนผู้หญิง ขอบคุณครับ น่าจริงน่าไรอารมณ์มากดูเหมือนไม่อยากจะให้เราอุ้มอะ ไม่แต่เขาบอกว่าแมวแบบพันธุ์เมนคูนผสมเปอร์เซียหรือแมวแบบพวกเมนคูนพวกนี้มันจะแบบไม่ค่อยอ้อนนะครับ แต่จริงๆมันแอบมีแบบความรู้สึกนะ ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ามาเล่นด้วยแต่พอเราแบบเหมือนแบบเราเล่นกับมันอะมันไม่ยอมเล่น น้องอะครับอายุเท่าไหร่หรือว่าพี่กอล์ฟ <laughs> อ้าว ไงลูก น้องหรือพี่กอล์ฟครับขนเต็มเลย เหมือนตัวเมียใช่จะเป็นตุ๊ดแล้วเนี่ย จะเป็นตัวผู้ครับ ทุกคน โล่งอกได้นะนอนหลับกินข้าวได้อย่างสบายใจนะครับ มาส่งข่าวที่ยังโอเค แต่วันที่21ที่แพรรี่ไปรับน้องฟอร์ด ครับขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับไปชื่อขอบคุณครับ ใช่ครับแบบพี่แพรรี่ก็น่ารักพี่แพรรี่ซื้อที่หลังกอฟเอามาเลี้ยงที่หลังแต่แมวแกแพงแมวก็ไม่แพง แมวก็ไม่แพงขอบคุณน่ารักขอบคุณครับขอบคุณนะครับ FC พี่กอล์ฟกันหมดเลยค่ะขอบคุณนะครับพี่ตาขอบคุณครับดีครับพี่กอล์ฟมาไลฟ์ไม่น้อยหรอกขอบคุณครับไม่ ก็มาไลฟ์คุยเล่นด้วยแต่ว่าก็มาส่งข่าวว่าทุกคนไม่ต้องคิดมากครับทุกอย่างโอเคแล้ว ได้ยินมาจาก ปากน้องฟอร์ดทุกอย่างก็ถือว่าสบายใจแล้วแต่จริงๆไม่ได้คุยกับพี่แพรรี่นะแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละเพราะว่า อย่างที่บอกว่า พอถามน้องว่ากลับมาวันไหนน้องบอกว่ากลับมาวันที่21พอน้องกลับมาวันที่21แล้วน้องก็พิมพ์มาบอกว่าพี่แพรรี่ไปรับงั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละใช่ไหมล่ะถ้าคนมันมีอะไรเขาคงไม่ไปรับกันหรอก เราก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเราพิมพ์ไปแซวว่า ฮอร์โมนตกหรือยังไง เนาะช่วงเนี้ยขาดหวานอ่ะฮอร์โมนก็เลยตก ใช่โอเลี้ยง ก็น้องอายุตามอายุไข่อะครับเอาจริงเวลาถ้าเราเลี้ยง เขาเรียกว่าเลี้ยงสัตว์อะเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีความผูกพันถูกไหมครับ แต่เราก็แต่มันก็เขาเรียกว่าหมากับแมวมัน อายุมันเร็วอะ อายุมันเร็วกว่าคนด้วยซ้ำอะ มันดูเหมือนดูภายนอกเหมือนจะไม่แก่เนาะแต่จริงๆหมากับแมวคือแก่เร็ว นั่นแหละครับมันก็มีความผูกพันมันก็ ต้องเสียใจไหมครับ